กำจัดคราบฝังลึกประหยัดแรงขยี้กับผงซักฟอก Seaways มันเป็นผงซักฟอกที่ช่วยกำจัดคราบฝังลึกคราบที่ออกยากๆเหมาะกับเสื้อผ้าเด็กที่ชอบทำเปื้อนอยู่บ่อยๆแล้วเรามาดูกันครับว่าคราบซอสพวกนี้มันจะซักออกได้จริงไหมเดี๋ยวผมจะลองใช้ผงซักฟอก Seaways ซักดูซึ่งลักษณะผงซักฟอกจะเป็นเม็ดกลมเล็กๆมีกลิ่นหอมเย็นอ่อนๆกลิ่นหอมน่าใช้อยู่ครับส่วนวิธีการใช้ถ้าอยากให้เห็นผลชัดเจนให้เราเตรียมน้ำอุ่นอุณหภูมิประมาณ 40-60 องศาแล้วใส่ผงซักฟอกลงไป1ฝาต่อน้ำ1ลิตรแต่ผมเตรียมน้ำไว้2ลิตรก็เลยใส่ลงไป2ฝาคนให้ผงซักฟอกละลายเหตุผลที่ต้องใช้น้ำอุ่นก็เพื่อให้มันละลายได้ง่ายนั่นเองครับแล้วก็ผ้าที่เปื้อนมาแช่ทิ้งไว้ถ้าเป็นผ้าสีให้แช่ไม่เกิน1ชั่วโมงส่วนผ้าขาวแช่ไม่เกิน4ชั่วโมงโดยผมจะลองแช่ทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงแล้วมาลองขยี้คราบออกดูพอครบเวลาครึ่งชั่วโมงหลังจากที่ลองขยี้คราบที่เปื้อนออกผลลัพธ์ที่ได้คราบออกเกือบหมดแต่จะเหลือคราบตรงที่เป็นรอยสติกเกอร์เก่าผมก็เลยเอาไปซักอีกรอบมันก็ยังเหลือคราบตรงที่เป็นรอยสติกเกอร์เหมือนเดิมแต่ตรงส่วนอื่นคราบนี้หลุดออกหมดเลยครับส่วนผ้าสีมืดๆหน่อยคราบซอสก็หลุดออกหมดไม่เห็นรอยคราบแล้วแต่ก็มีผ้าที่ไม่ควรใช้กับผงซักฟอกตัวนี้อยู่ผ้าที่สีซีดง่ายเสื้อกันแสง UV ผ้าหนังผ้าไหมผ้าขนสัตว์ผ้าพวกนี้ไม่เหมาะครับมันจะทำให้เนื้อผ้าเสียหายได้พิสูจน์ผงซักฟอก Seaways กำจัดคราบติดแน่นได้จริงไหมเพื่อให้เห็นชัดเจนผมจะเปรียบเทียบผงซักฟอก Seaways กับแบบทั่วไปโดยจะใช้ผ้าขาวที่เหมือนกันแบบนี้แล้วมาลองทำเปื้อนดูเริ่มจากคราบกาแฟก่อนเลยครับเทกาแฟลงไปแล้วรอให้ผ้าแห้งสักหน่อยในระหว่างที่รอผมก็จะเตรียมผสมผงซักฟอก Seaways กับน้ำอุ่นทิ้งไว้คนให้ผงละลายแล้วเอาผ้าที่เปื้อนคราบกาแฟแช่ลงไปผมจะแช่ทิ้งไว้30นาทีแล้วค่อยมาซักออกพอครบเวลาแล้วเรามาดูผ้าที่แช่ทิ้งไว้กันครับมันไม่มีคราบกาแฟติดอยู่เลยทีนี้มาลองกับผงซักฟอกทั่วไปดูบ้างเตรียมทุกอย่างให้เหมือนกันแล้วแช่ผ้าทิ้งไว้30นาทีพอครบเวลาคราบกาแฟก็หลุดออกหมดเหมือนกันครับแล้วถ้าเอาผ้ามาวางเปรียบเทียบกันผงซักฟอกทั้งคู่ซักผ้าได้สะอาดเท่าๆกันแต่ดูเหมือนว่าผ้าที่ซักจากผง Seaways ทางซ้ายมือดูจะขาวกว่านิดหน่อยแล้วเรามาลองกับคราบปากกาที่ซักออกได้ยากๆบ้างใช้ปากกาเขียนลงไปบนผ้าเขียนให้เป็นแบบนี้ทั้งสองผืนส่วนขั้นตอนการซักก็ทำเหมือนเดิมแล้วลองซักผ้าที่ใช้ผง Seaways ก่อนพอซักแล้วล้างน้ำให้สะอาดคราบปากกามันหลุดออกไปเยอะเลยครับถ้าเอาไปซักอีกสักรอบสองรอบคราบน่าจะหลุดออกหมดส่วนผงซักฟอกทั่วไปพอซักแล้วล้างน้ำให้สะอาดคราบปากกาก็หลุดออกเหมือนกันครับแต่ก็ยังทิ้งคราบไว้เยอะอยู่และเวลาที่เอาผ้ามาวางเทียบกันเราก็จะเห็นความแตกต่างชัดเจนผ้าทางซ้ายมือที่ใช้ผงซักฟอก Seaways ดูสะอาดกว่าเยอะสรุปว่าผงซักฟอก Seaways มันซักคราบที่ติดแน่นออกได้ดีกว่าข้อดีข้อเสียผงซักฟอก Seaways ก่อนตัดสินใจซื้อข้อดีข้อแรกกำจัดคราบติดแน่นคราบฝังลึกช่วยให้ซักออกง่ายขึ้นข้อดีข้อ2เป็นสูตรอ่อนโยนสำหรับแม่และเด็กไม่กัดผิวเวลาใช้ข้อดีข้อ3มีกลิ่นหอมอ่อนๆเหมาะกับเสื้อผ้าเด็กน้อยส่วนข้อเสียข้อแรกต้องใช้น้ำอุ่นผงถึงละลายง่ายอาจจะยุ่งยากในการเตรียมข้อเสียข้อ2ต้องรอเวลาแช่ผ้าไม่เหมาะกับคนไม่มีเวลาข้อเสียข้อ3ได้ปริมาณน้อยกว่าผงซักฟอกทั่วไปถ้าเทียบในราคาที่เท่าๆกันและนี่ก็เป็นข้อดีข้อเสียของผงซักฟอก Seaways ส่วนถ้าใครสนใจพิกัดกดซื้อที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์